High Pressing หรือว่าการบีบบอลด้านบนนะครับบุรีรัมย์ดุดันมากครับในการบอลคืนมา มีจังหวะฟาวล์โอ้โหแล้ว กลายเป็นสันติภาพไปฟาวล์นะครับเสียฟรีคิกเลย
บุรีรัมย์ ถึงบอลก่อนนะครับทางธีราทรแล้ว สันติภาพเนี่ยครับไปเข้าใส่
แล้วตัวใหญ่นี่โอ้โหกระจายตามจุดเลยครับเชดเยฟเสาแรกตรงกลางดิออนครูสเสาสองมีดูบูย่าเลือกทิ้งเข้าไปตกดันตรงอ้าว
โอ้โห
โอ้โห เป็นพระดอนพัฒนผลครับมงสกัดพลาดนะครับ เข้าประตูตัวเองไปครับ
อืม กลายเป็น ช่วยให้บุรีรัมย์นำ สองศูนย์ เลยครับจังหวะนี้ เปิดกดดันเข้ามาได้ดีด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็ทำให้ ทางพาราดอนเนี่ยต้องหม่งสกัดนะครับแล้วทำให้บังคับทิศทางไม่ได้ครับหม่งเข้าประตูตัวเองไปเลย สองศูนย์ ครับ เจ้าตัวนี้ก็ เซ็งเลยครับทำเข้าประตูตัวเอง ดูจังหวะเปิดเข้ามา เปิดเข้ามากดดันได้ดีเนี่ยครับโอ้โหแล้วข้างหลังนี่ก็มีสองคนเลยครับถ้าไม่หม่งนี่ก็อาจจะถึงได้ครับ
ครับ คือรู้นะครับคือตั้งใจหม่งสกัดแล้วนะครับแต่ที่ คุณธนรัตน์บอกนะครับว่าข้างหลังเห็นไวๆอยู่แล้วว่ามีทั้งคิมเมฮยอกแล้วก็ดูบูย่าแต่มันไม่พ้นนะครับ คือบอลมันไซด์โค้งหาประตูด้วยครับ เนี่ยที่ดาวีต้องเข้าไป ปลอบน้องเลย
แฟนๆนี่ก็ยังเดินทางตามมาเชียร์นะครับ ตราด เอฟซี ขับรถอาจจะไกลหน่อยนะครับ